กลับมาอีกแล้วนะฮะสำหรับกิจกรรมลดราคานะครับผมแพ็คลดราคาสุดคุ้มนะครับถามว่าใครคุ้มกาลีน่าเนี่ยคุ้มสุดนะฮะ อ่ะรอบนี้นะครับกลับมาอีกแล้วกับแพ็ค diamond น่าจะเป็นของเดือนที่แล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเพราะว่ากิจกรรมลดราคาเนี่ยเขาจะเอาของเดือนก่อนหน้ามันลดน่าจะใช่นะอันนี้มันเป็น จี อาร์ ยู ใช่ไหมใช่ของแพ็คเดือนที่แล้วนะครับมันจะเน้นไปพวก ซี ยู ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะมันลดน้อยจังจาก สี่พัน เหลือ สามพันสองร้อย บาทมันจะคุ้มไหมวะน้องว่าไงมันลดน้อยเกินลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะอย่างน้อยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะปีเก่าทำไมมันดูแบบว่าลดน้อยเกินทุกทีมันลดเท่าไหร่วะอันนี้ สองพัน เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลดนิดเดียวไง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองเหรออันนี้ลดสามสิบแพ็คแบบกากนะครับโอ้โหลดน้อยจริงเออหรือว่าเราเล่นไปข้างล่างเหรอเจ็ดร้อยข้างล่างน่าสนไหมอันนี้ ซี ซี ยู เว สองร้อยเหรอเฮ้ยอันนี้น่าโดนนะสองร้อย สองร้อยรุ่นยูเวน่าจะ ซี ซี นะออกหนึ่งร้อยเจ็ดเท่านั้น หรือเราไปอันนี้ดิ กิจคันโตน่าไปเลยไหมเออ ใบละเท่าไหร่ใบละสองหมื่นอ่ะใบเดียวอ่ะจบไปเลยอ่ะจบแบบว่าเลิกเล่นไปเลยอ่ะเกม อ่ะถ้ายูเว่มาเนี่ย ก็คือน่าจะคุ้มอยู่มั้ง
No, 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 no.
แล้วมา ซี ซี จริงเยอรมัน โอ้โหกองหลังว่ะ โอ้โห กิจนี้เกลือจริงมันลดน้อยอะลดน้อยยังดีกว่าไม่ลดลดน้อยไม่ต้องลดหรอกลดไปก็ไปซื้อกิจนี้การ์ดห้าร้อยเก้าสิบผมได้เอโต้เจนเอ็มเหรอทำไมเลือกใบนี้อ่ะ อืมก็ดูดีนะแต่มัน ดี ซี จะออกหรือเปล่าวะเจนเอ็มเหรอได้เอโต้เลยเหรอยี่สิบล้านใบนี้ใช่ไหม น้องเขาบอกใบนี้มาแล้วน้องเขาได้เอโต้ว่ะอ่ะใบนี้นะครับน้องเขาบอกของดีไม่ได้มีบ่อยๆถ้าถึงสิบล้านล้านเนี่ยพี่เหมานะเออเผลอๆออกไม่ถึงล้านนะเอาจริงมาใบนี้นะฮะใบละหกร้อยร้อยเก้าบวกโอกาสเกลือเยอะอยู่นะ เออ ไม่เกินห้าแสนเหรอ น่าจะถึงอยู่ห้าแสนนะ ไม่เกินห้าแสนก็เกินไป เป็น ยู ที ครับ เฮ้ย ใครวะ โอ้ เคซีตอนแรกนึกว่ายาย่านะเนี่ยโอ้ล้านเดียวจบแล้วได้อยู่อะไรบ่ได้เลยน้องใบหน้าอะไรใบหน้าไม่เอาการ์ดดีขนาดนี้เก็บไว้เปิดเองเหอะเอาดีไหมเนี่ยอ่ะสักสักชุดแล้วกันนะครับสักชุดแล้วกันโอ้โหลดน้อยจริงอ่ะกูไป กูไปแพ็คใหม่ยังดีกว่าป่ะ ซี ยู น้องเอ้ยร้อยสิบเอ็ดเหรอร้อยสิบเอ็ดยี่สิบสี่ พี มีตัวอะไรบ้างวะโอ้โห ร้อยสิบเอ็ดบวกคือล่างๆเลยโอนาน่าเนี่ยเต็งหนึ่งนะครับแค่เห็นก็เกลือแหละเอาจริงมันลดน้อยเกินลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังพอกัดฟันนะไม่มีอะไรคุ้มเลยอะออกมาเนี่ยเอาจริงนะเผื่อได้โดซียูหวังสูงเกินนะหวังตัวบนสุดเลยเนาะเปอร์เซ็นต์ออกศูนย์จุดเท่าไหร่นะปกติลดเยอะใช่ปกติมันลดเยอะนะทำไมรอบนี้เขาเหมือนไม่อยากขายของเนาะเออเขาอาจจะลองดูนะว่าแบบเฮ้ยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีคนกดหรือเปล่าคือถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยก็คือเฮ้ยมีคนซื้อนี่ว่าเออลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นี่ว่าอะไรอย่างงี้เปล่ารอบก่อนลดห้าสิบใช่ไหมเออบอกว่าสักห้าสิบเนี่ยกำลังโอเคนะกำลังแบบว่าได้ลุ้นอะยี่สิบมันน้อยเกินแพ็ค สองพัน ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดดูอะแสดงว่าแพ็ค สองพัน rate ดีกว่าใช่ไหมก็เลยลดสิบห้าถูกป่ะโอ้โหมันไม่น่ากดเลยอะกูมาเดือนนี้ยังจะดีสักกว่าอ่ะท่านผู้ชมไหนๆมาละกล่องม่วงไปทีแล้วกันสักกล่องนะครับสักกล่อง
ทดสอบระบบให้เด็กน้อยมันดูไปเราเป็นพี่ใหญ่อะ
อ่าครับครับได้ครับได้ครับได้ครับทดสอบระบบให้เด็กน้อยมันดูแล้วกันนะว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่าถ้าเกิดมันออกตัวเกินสิบล้านล้านเนี่ยเดี๋ยวพี่เหมาไอ้ทุกกล่องเลยนะโอเคไหมพี่ว่าสองล้านล้านกูว่าเต็มที่แหละขนาดใบเนี้ยไอ้น้องนะบอกเท่าไหร่เอโต้เจนเอ็มกูได้อะไรเคสสี่เย โอ้โหกูจะรู้อ่ะอ่ะมาสามพันนะครับ
จานเลียเป็นไหมครับ
ก็พอได้นิดหน่อยครับผมและในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับแว่นวากูวากูของออฟตันที่เปิดพีมาแล้วถึงสองรอบแต่ก็หมดเร็วตลอดแต่ข่าวดีคือตอนนี้เขาเปิดพีใหม่อีกรอบนะครับไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะเอ๊ใครสนใจก็อย่าลืมรีบไปพีนะฮะแว่นรุ่นนี้บอกได้เลยว่าใส่แล้วน่ารักแก้มชมพูเหมือนน้องอาเนียนะฮะเพราะว่ามี detail ที่ถอดแบบมาจากน้องอาเนียไม่ว่าจะเป็นกิฟของน้องอาเนียและก็ขาแว่นที่มีลายชุดของน้องอาเนียสวยมากๆเนี่ยโคตรสวยโคตรน่ารักอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทลดเหมือนไม่ลด เฮ้ย ยืนยันกดไลค์ให้ด้วยนะกดไลค์ด้วยคลิปนี้ขอสักห้าสิบห้าไลค์แล้วกัน นะฮะ อ่ะจัดไป อ่ะจังหวะนี้เข้าเกมเลยแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนจะติดค้างบางสิ่งบางอย่างกับคนที่ donate มาให้นะครับจำไม่ได้ว่าใคร donate มาน่าจะไอ้ดิกิตาก้าที่มันแบบว่าให้ผมเปลี่ยนชื่อนะผมก็ต้องเปลี่ยนชื่อเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับเพราะว่าอันนี้คือเรา donate มาชื่อใหม่ของเรานั้นก็คืออีทนามวงนะครับผมชื่อใช้งานได้ ชื่อแม่งเอ้ย
เมื่อคืนจานไปทำอะไรแถวใต้ต้นโพครับ เป๋าตังตกหรอครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับเราสัญญาแล้วเราก็ต้องทำให้
ถ้าลดเยอะเดี๋ยวเต็มถนนครับจาน
อ๋อครับผมหมายถึงว่าแพ็คใช่ไหม แค่นี้ก็เยอะเยอะอยู่แล้วเยอะจนไม่มีถนนวิ่งแล้วอันนี้คือกดรับด้วยชื่อใหม่เป็นชื่อที่มีสิริมงคลมากๆนะครับคนที่รู้ความหมายของชื่อนี้บอกได้เลยว่ามีไม่เยอะนะครับอย่าไปบอกใครว่ามันหมายความว่าอย่างไรนะฮะจุจุไว้เมื่อใครงงก็ปล่อยมันงงไปไก่ตาแตก พี่พูดเลยห้าถึงแปดก่อนไล่ไป ไล่ระดับความเกลือนะครับ บอกเลยว่าเกลือทุกใบอันนี้ไม่น่าแปดด้วย อืม ยี่สิบสี่ อี พี ดูทรง เฮ้ย ซี ยู น้อง ขอแปดโอ้โหแปดไปก็แค่นั้นว่ะพูลิซิดอ มีราคานะหรือเปล่า บวกเออ บวกเจ็ด ไอ้เฮ้ยบวกแปดก็พอได้เหรอเนี่ยอย่างเซ็งเออมันหมานนะครับมาใบแรกก็ยังมาค่อยหมานเท่าใดนะครับ ลุ้นตัวไม่พอต้องมาลุ้นปีต้องมาลุ้นบวก ต้องมาลุ้นทุกอย่าง โอ้โหดีซี ใครวะเนี่ยเยนรัดเหรอ ขอแปดหน่อยมีราคาอยู่นะ เจ็ดอีกแล้วว่ะ
ได้โดซียูบวกแปดโอนให้หนึ่งร้อยหนึ่งครับ
มันจะมาหรือเปล่าโดซียูอ่ะถ้าได้โดซียูเนี่ยพี่แจกคนละบาทเลยนะคนละสิบบาทเลยอะ มา โดซียู ไม่มา ชื่อใหม่ไม่ไม่หมานเลยวะ ชื่อไหนชื่อใหม่โคตรคึดอะ คึดขนาดนัก เอ็ม ดี แอล ไนจีเรีย โอ้โห ชื่อใหม่แม่ง ไม่เป็นสิริมงคลเลย สามพันอ่ะโอ้โห เฮีย ขายต่ำเลย ชื่อมันเก่นไปหน่อยนะครับ ได้มาเนี่ยก็ไปตีทิ้งหมดอ่ะแล้วมันจะเอามาเลยมาร่ำมารวยวะน้องไม่ติดหรอกก็รู้มันยาก นะฮะ ตีไว้เหี้ย จังแม่งตีทิ้งอ่ะพูดง่ายๆ ไป หมด
No, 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 no.
สามพันกินชาบูได้กี่มื้อครับ
กินโฟกัสนะครับต้องแตกอ่ะ รีวิว pass หน่อยแล้วกันนะครับ pass ผมน่าจะเต็มแล้วมั้ง standard premium นะครับรวมกันพันหนึ่ง เอาซื้อไป pass จะได้ของดีๆหรือไม่ รับทั้งหมด
สงเวยต่อกิจคานโตน่า
โอ้ปอกกันเนาะโอ้เสกตังได้ก้าเปิด pass รถเดียวโอเคจะร้องทีน้ำเกือบพุ่งน้ำอะไร น้ำวองหรือเปล่าอ่ะมาครับเอาที่มันได้ลุ้นบวกแปดแล้วกันนะสิบห้าใบเปิดได้เพียงสิบสี่เอาออกอันหนึ่งเอาออกนี่แล้วกัน อืม เต็มทีมพอดีฮะ อันนี้ pass นะรวมเลยนะ standard premium เฮ้ยคือ pass มันเกลืออยู่แล้ว มันยากว่ะคุ้มอะ เอาจริงโอ้โห hard worker ถามจริง แฟรงก์เฟิร์ตว่ะ ร้านเดียว โอ้โห ชาวเปรเดอร์ โอ้โหนี่คือ pass นะครับที่เราได้มาแค่นี้จบจานได้ ซี พี เยอะจังเหรอ โค้ด point เหรอสิบล้านเหรอไม่ถึงนะได้แค่นี้เออมันไม่ได้อ๋อมัน bug หรือเปล่ามันน่าจะ bug นะครับถ้าได้ยิงก็โคตรดีอ่ะใครมีแผนเทพๆบอกหน่อยไหมมีแผนดีๆให้เล่นไหมพี่ไม่มีแผนดีๆเล่นเลยวะแผนดีสุดก็คือแผนที่เนี่ยไปเอาของไอ้น้องเมื่อวานมาแล้วเมื่อวานกดเจอเจ้าของแผนด้วยนะไอ้พี่แพ้ไปแบ็กแมนยูดาเมียนหรือปาร์คดีครับผมว่าปาร์คน่าจะดีกว่านะปาร์คบินจานยังก็โอเคอยู่นะผมว่าเบียดไม่ค่อยดีแต่ว่ามันไม่ค่อยลอยอ่ะไม่ค่อยหลุดตำแหน่งเท่าไหร่จานลืมเล่นกับคนดูเออว่ะเดี๋ยวกดออกเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแผนนี้กัน
พักจีซุง
จะลองว่ามันจะ
เบคแฮม
บีบดีหรือเปล่า
โอ้โหยิงลูกนี้พวกเขาทำประตูได้
หน้าคู่เอโต้ใครดีโยกับอองลีโยคือใครวะโยเคเลสเหรอ
No.
เอโต้
สวัสดีครับแฟนๆวันนี้ผมตื่นเต้น
เอโค
ที่ได้มาพบกับ
อะไรวะ เชลซีเหรอเชลซีจะหลอกขายแจ็คสันเหรอ
ผู้เล่นกระจายตัวออกไป
ไอ้เหี้ย แล้วพี่ให้ละ
โอกาสมาถึงแล้ว
แล้วพี่หายโอ้ยไม่หายดูนี่เลยว่ะ
รอดแล้ว บอลออก
โอ้ไม่ได้ว่ะ
หลุดประตูจากประตู
เบคแฮม
โอ้โหไม่ผ่าน
ต่อบอลได้ดี ลาเซน
ราตัน
ประตูที่ยอดเยี่ยม
ด็อกบา
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
แต่ที่มันกระชากทีมันหายแบบ
โอ้โหยิงลูกนี้
หายไปเลยอ่ะ
จบครึ่งแรก เราพร้อมแล้วที่จะเริ่ม
แต่นี่มัน first touch ทีมันวิ่งตามไม่ทันเลย
กองเต้
แต่นี่เล่นคีย์บอร์ดใช่ไหม โอ้โหดูดิ ชักทีคือแบบ
ลาเซน
ราซัน ราซันไม่ยิงกงจริง
ที่ยอดเยี่ยม
โอ้โหเหมาคนเดียวสามเม็ดเลยลาซันทำไมยาสตัมมันไม่เก่งวะในเกมมันควรจะทำมาเก่งๆสตัมน่าต้องรอยี่สิบห้าฮีโร่บวกแปดสงสัยแผนนี้เข้ามือไหมแผนนี้มันเล่นง่ายครับหลังมันแน่นส่วนเนาะสอนเล่นท่าหน่อยไม่ต้องเล่นหรอกครับท่ามันไม่มีประโยชน์นะครับฝึกกดบังบอลเนี่ยเนาะกดบังบอลไปไหม มาละ
ลาเซน
เฮนริก
ประตูที่ยอดเยี่ยม
โอเคนี่นี่เอาแผนนี้ได้แผนแอมซีฟิรอสแอมซีฟิรอสนี่ไอดอลไอดอลลองซะหน่อยครับลองแผนพี่แอมบางทีก็เบื่อแผนสี่สองสามหนึ่งอ่ะแต่มันก็เป็นแผนที่แบบดีสุดแล้วอ่ะหลังแน่นส่วนโหดเกมบุกแม่งก็ดีอีกอ่ะคือไม่รู้จะครบไปไหน อืมจะไปเองดูดิ อย่างโหด
เปิดเข้าไป
ยิงได้เฉียบขาด
คือแบ็คเติมดีมากมันไม่ใช่แบ็คเนี่ยใช่ไหม
ประตูที่ยอดเยี่ยม
หรือว่ามันเป็นแบ็ควะ
นี่คือประตูที่เกิดจากทีมเวิร์กจริง
คือมันคือปีกใช่ไหมแต่มันเติมดีสุดๆไปเลยวะ
ลูกนี้ต้องเกิดจากทั้งความเข้าใจการเคลื่อนที่แล้วก็ความแม่นยำ
มันเติมดีสุดๆอะริมเส้นแม่ง โหดจัดอะ
เลยดูได้ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลูกยิงในระยะเผาขนเลยครับ
ใครชอบเล่นริมเส้นเนี่ย
แต่ก็ต้องชมที่เขาหาพื้นที่ว่างได้ดีด้วยแต่ก็นิ่งพอที่จะไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยครับ
แล้วแบบ จังหวะรับก็ลงมานะเห็นไหม อ๋อกดส่งไหมไม่ส่ง
ลิน
ๆมีเวลาให้เล่นเพิ่มอีกสามนาทีในช่วงทดเวลานะครับ
แล้วกองหน้าทำให้ มีถึงสามตัว
โยนบอล พวกเขาทะลุทะลวงแล้วก็ทำประตูได้อีกครั้ง โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
บ่อร่าหนูหนอคะพี่หนูชื่อดา
โรนัลโด โอกาสมาถึงแล้ว นี่คือลูกแฮตทริกที่เขาจะไม่มีวันลืม
บอกไม่ได้ครับ เมียไม่ให้บอกรักใครครับ แต่ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับโดเนทนะครับ
พอมีจังหวะแล้ว ทำประตูได้
<laughs> เข้าเฉย นะประมาณนี้ครับวันนี้โอ้โหคุ้มแล้วได้แผนดีๆมาสองแผนเน้นๆแบบดีจัดไปแล้วทุกคนเจอกันขอบคุณมากครับ